สาวๆที่ทำอาหารทานเอง เป็นคนพิถีพิถัน และชอบดูแลคนรัก
อืม รอยรักหักเหลี่ยมตะวันชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
รอยชอบรอยฝันตะวันเดือด
อ่าด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ชอบหมดเลยรู้จักใครก็ได้
อ่า เนอะชอบบอดี้การ์ดไหมเซกิ
อ๋อ
สุดยอด
นั่นวันนี้เนี่ยนะคะเซกิบอดี้การ์ดสุดหล่อจากรอยรักหักเหลี่ยมตะวันเขาจะมาพูดคุยกับเราในรายการเลยเขาจะเปิดอกบอกเลยนะคะ
ค่ะ แม่
ว่าผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายกลัวสุดๆเลยค่ะ
ว่าจะทักซะหน่อยเลยไม่กล้าพูดแล้ว
หรอ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมน้องคะทำไมนั่งสไกลขนาดนั้นคะ
อ้าว ค่ะ
พวกพี่อยู่นี่กัน
เอา เอาเหรอครับเอา
ครับ
ค่ะ
เอาพี่ครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับผม
ค่ะ แต่น้องนั่งตอนนั้นก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะคะจากที่น้องรู้สึกว่าจะมาบอกว่าผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายกลัวพี่เริ่มรู้สึกกลัวน้องเหมือนกันค่ะ
ครับผม เอาทำไมล่ะครับผมพี่ไก่
เพราะกลัวน้องจะกลัวพี่ก่อนพี่เลยเถิบก่อนดีกว่าเชิญทางนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
ดีกว่าเร็วมานี่เร็ว
โอเคได้นะฮะผมขยับได้
พี่ไก่เขาไปนั่งตรงนู้นเพราะเขากลัวเรานั่นแหละ
เหรอคะ
อ๋อเหรอ
จ้า
โอเค มาเร็วสวัสดีเร็วสวัสดีแล้ว
โถไปไกลเลย
โอเคครับ
บอม
เชิญ
ผม
สวัสดีค่
ค่ะเชิญ
ค่ะ
ะมานี่
เลยเชิญเลยสวัสดี
สวัสดีค่
เร็ว
ค่ะ
ะ อ่ะ
โหมาให้มาม่าซังแทะโลมหน่อย
แม่ จริง จริงๆนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยแอบกลัวพี่ๆนะครับแต่พอคุยไปคุยมาเริ่มรู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะ
ฮะ เหรอ เอ
ไม่ค่อยเหรอ
อเริ่มรู้สึกกลัวตัวเองใช่ไหม
จริงๆไม่น่ากลัวเลย
อ๋อไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ
อ่ะเชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งได้นะครับผม
นอกจากไม่น่ากลัวยังน่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับผมโอ้โห
ค่ะ เป็นไงล่
คน
หมายถึง
ะ
นี้เนี่ย
พี่ค่ะหมายถึงพวกพี่
อ๋ออ้าว
อ๋อ แปลว
อ่าครับ
นี่ไง
นี่แหละน่ากลัวจริงๆแล้ว
นี่น่ากลัวไหมเออ
นะคะก็ขอต้อนรับน้องบอมนะคะเข้าสู่รายการผู้หญิงผู้หญิง
ค่ะ
อ่า
ด้วยวันนี้น้องบอมจะมาเปิดอกให้พวกเราฟังเลยใช่ไหมว่า
ครับผมได้เลยครับ
ไม่ใช่ อย่าห้ามสิห้ามทำไมอ่ะ
พี่นีน่า
ไม่อยากให้เปิดแค่อก
ได้ยินพี่นีน่าห้ามหรือเปล่านั่งหัวเราะอยู่อะ
เออผมเริ่มกลัวแล้วครับผม
ตายแล้ว เออ
วันนี้จะมาเปิดอก
วันนี้คลึกครื้นมาก
เล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายกลัว
ค่ะ อืม
อยากจะรู้เหลือเกิน
ใส่เลยเหรอครับผม
จะเอาเลยใส่เลย
ถ้าถ้าสำหรับผมนะครับผู้หญิงที่ที่ที่ผมรู้สึกกลัวเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงไม่สะอาดครับพูดได้ไหมฮะ
อ๋อ
อุ้ย
ได้ได้
พูดได้ไหมฮะ
งั้นรู้เลยเป็นใคร
เดี๋ยว ไม่ไม่สะอาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมบอกปั๊บรู้เลยว่าเป็นใครคือยังไงฮะ
รู้แล้วกลัวใคร
แสดงว่าในนี้มีผู้หญิงที่ผมจะต้องกลัวแล้วใช่ไหมครับ
เออบอมจ๋าบอมก็ช่วยดูนิดนึงแล้วก็ถามว่าของอะไรของใครบ้างเราในพื้นที่เนี้ย
ในพื้นที่อ่ะมีมีคนที่มีของเยอะมากที่สุด
มีคนที่มีของเยอะอยู่คนเดียวเยอะมากที่สุด
เดี๋ยวก่อนไอ้
สามารถไหมฮะสามารถโชว์ได้ไหม
นี่
อย่าเลยค่ะ
แค่แค่ของรกอะน้องบอมเขาไม่กลัวหรอก
ครับผม
เขามีเขามีแบบที่ไม่แบบน่ากลัวจริงๆสำหรับเขาคืออะไรไม่สะอาดจุดไหนครับ
ใช่ค่ะ พี่นะ
คือ อ่ามีกลิ่นฮะมีกลิ่นปาก
อ๋อ
อ่า
นะฮะมีกลิ่นปากคือจุดแรกผมเป็นคนที่แบบถ้าสมมติว่าเจอผู้หญิงสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยผมจะโฟกัสที่ที่ปากก่อนเลยอันดับแรก
อืมเข้าใจ
เออ
นะครับนะสมมติว่าเราเราคุยกันอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอุ้ยสวยมากสมมุตินะครับอ่าไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าสมมุติว่าพี่มีกลิ่นปากแต่ว่าจริงๆแล้วพี่สวยมากอย่างเงี้ยนะครับ
เหมือนกัน อืม
อ่าโอเค
อ๋อ
สมมติว่าเราคุยกันอยู่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพัก
โอเค
จากการที่มองหน้ากันเราเออ เอาพูดไปแล้วก็คุณก็ฟังเสียงผมไปแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเคยเคยมี
เออ
เบิร์นหน้าหนี
ประสบการณ์ที่แบบ
ใช่ไหมต้องเคยเจอใช่ไหม
เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเคยยังไงคะ
คือเป็นผู้หญิงที่สวย
ค่ะ
อืม
โปรไฟล์ดีเรียนเก่งจบนอกขับซุปเปอร์คาร์โอ้โห
อ๋อ ค่ะ อ้า
โอ้ซุปเปอร์คาร์ด้วย
ย perfect
เต็มที่เลยผู้หญิงบ้าอะไรก็ไม่รู้เก่งขนาดนี้
ค่ะ
เออ
เออ
พอเขามาคุยกันเท่านั้นแหละ สวัสดีครับ
เออ
โอ้ยตายแล้ว
ผมแบบเฟดหาเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอยู่เอาไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามีกลิ่นปาก
ไม่วันนั้นเขาอาจจะแบบเขาอาจจะ
ใช่ครับเขาไม่กลิ่นเขา
หรอ
คือจริง ๆแล้ว
แล้วมีการ มีการบอกไงรู้ป่ะอยู่เอาไปละกันบอกเพื่อน
คือผมว่า ความประทับใจแรกอะเนาะบางครั้งเราเราเจอกันอะไรต่อให้สวยแค่ไหนก็ตามถ้าแบบพูดมาแล้วแบบมันมีกลิ่นผมว่ามันไอ้กลิ่นตรงเนี้ยมันมาได้ได้ได้ง่ายที่สุดนะครับความสวยเราเห็นด้วยตาอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณ
อืม
ค่ะ
อ้าปากขึ้นมาแล้วแบบปุ๊บ กลิ่นหอมลมหายใจสดชื่นใช่ครับเพราะผู้หญิงปกติผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีกลิ่นหอมจากน้ำหอมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
จบเลยเนาะ ใช่ใช
ใช่
นะฮะเขาเรียกว่ากลิ่น
่
ฟีโรโมนค่ะของบูม
เออเอาเป็นฟีโรโมนเหรอครับผมบูม
อ๋อเป็นธรรมชาติของตัวเองเงี้ยเนาะ
อืมฟีโรโมนอืม
ก็คือกลิ่นรักแร้
อืมใช่เปรี้ยวๆเป็นกลิ่นส่วนตัว
อ๋อ
ว้าย
เหรอครับ
คุณผู้หญิงคะฟังไว้เรียนมาแทบตายจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
อืม
มาเสียต้องกลิ่นปากไม่ได้
เออ ใช่ไหมอาจจะไม่
ไม่ได
นะ
ได้ดูแลตัวเองไง
้
เออแต่มันแก้ง่ายๆเนาะ
ซึ่งจริงๆผมว่ามันมันเป็นข้อที่ง่ายนะในการรักษามันเป็นคือจุดเริ่ม
อืม
ค่ะ
ใช่
ต้นในการแบบว่าดูแลดูแลสิ่งสิ่งแรกที่แบบที่อยู่ในร่างกายเราอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ยาก
ใช่รายการเราแนะนำบ่อยบางทีมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องรักษาความสะอาดแต่ว่าเขาฟันผุมีอาการข้างในก็มีแต่มีเทคนิคนะเราเคยเล่าข่าวกันพี่น่าจำได้ไหม
อืม ครับ คือถอนให้หมดเลยใช่ไหมครับ
ว้ายไม่ใช่
ว้าย
อันนี้ก็ไม่สวยสิคะ
แล้วก็เลยได้เลยจ้าอย่าเพี้ยไปอย่างนั้นบ้าแล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมเทคนิคที่เคยเล่าข่าวไป
เออ
ครับ
สั้นๆในเวลาเร่งด่วนสมมุติจะเจอหนูพอดีปุ๊บเนี่ยเราจะเช็คยังไงก็อันนี้อาจจะดูอันนี้นิดนึงแต่ว่าข่าวเขาบอกมาจริงๆนะคะให้เราเนี่ยทดสอบจากตรงนี้ปึ๊บ
อืม
แล้วก็พอแห้งปุ๊บ
อืม
ดมจะรู้เลยว่า
อ่า
อืม
มีไหมแล้วก็รีบกลับไปเช็คตัวเองด่วนเพราะบางทีเนี่ยเราทำอย่างเงี้ย หรือกับกระจกอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันไม่เสถียรนะ
ครับ อ่าครับใช่
เราอาจจะรู้สึกว่ามัน
อืม
ใช่
ไม่มีกลิ่นแต่จริงๆแล้วไม่ชัดเจนเท่ากับ
ยังไม่ชัดเจน อืม
อืม
การได้ทดสอบที่ข้อมือ
ครับ
แล้วก็พิสูจน์กลิ่นตัวเองเลย
ตัวเองอันนี้ต้องแอบทำนะคะอย่าไปเจอผู้ชายเดี๋ยวก่อนนะตัว ไม่ไหวตัวเดี๋ยวเรามาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาไม่เอา
อันนั้นก็ดูน่ากลัว
ใช่อย่างนี้ก็ดูไม่ดีนะ
ดูน่าเกลียด
นะคะ
ครับใช่ครับ
น้องบอมบอกพี่น่าว่าผู้หญิงอีกประเภทที่กลัวมากๆคือผู้หญิงที่เก่งเกินเป็นยังไงคะ
เออ
จริง ๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ชายทุกคนชอบผู้หญิงเก่งครับ
ว้าว
อืม
แต่ว่าในการแบบเก่งเกินไปอย่างเงี้ยฮะแบบเก่งโชว์ภูมิอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋
อืม
ผู้ชายบางคนก็ไม่ชอบ
ออ๋อ
จริง ๆ ผู้ชายครับผู้ชายทุกคนจะมีฟอร์มและมีมาด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าในการจีบหรือว่าเรารู้จักกันแล้วเนี่ยเราก็จะแบบว่าผู้ชายทุกคนค่อนข้างที่จะแบบว่าอยาก take care และดูแลผู้หญิงแต่บางครั้งเนี่ยผู้ชายอ่าผู้หญิงเนี่ยนะครับแบบเวลาแบบพูดขึ้นมาแบบเฮ้ยฉันรู้มากกว่าเธออะไรอย่าง
อ่า
อ๋อ
เงี้ยฉันแบบอย่างนี้อย่างนี้ฉันผ่านตรงนี้มาฉันจบตรงนี้มาฉันเคยอย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบอ้าว เออก็ได้งั้นเธอดูแลฉันแล้วกันนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะฮะ
เออ เออ
งั้นฟอร์มผู้ชายมันก็หมดแล้วอ่ะครับนะถูก
เธอดูแลฉัน
เออมีหน้า
ไหมครับ
ละกัน
หนุ่มๆไม่ชอบบูม
เออ คือจริงๆเก่งได้แต่อย่าเกทับใช่
อะไรนะ
ครับผม
ไหมอืมไม่น่ารัก
คือเออเราคุยกันแบบเออเก่งๆแชร์แชร์ประสบการณ์ดีกว่าคุณอย่าแบบอย่ามาข่มเราสิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ครับนะฮะอย่างนี้จะดีกว่า
เออแล้วแบบไหนอีกแบบไหนอีก
ผู้หญิง เอ่อจริง ๆ แล้วการแต่งตัวจัดผมก็ไม่ชอบนะ
จัดได้
อืม
จริงๆจริงๆอันเนี้ยไม่น่ากลัวแต่ว่าโดยส่วนตัวผมคือแบบไม่ค่อยชอบ
ยังไงอ่ะ
คือบางครั้งแบบแต่งตัวเยอะ
ค่ะ
แต่งหน้าเยอะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมี option เยอะอะครับ มีอายไลเนอร์ มีขนตาอ่า
บิ๊กไอ
big eye อะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะแบบคือแบบบางครั้งกว่ากว่าจะกว่าจะสวยได้ผู้หญิงบางคนกว่าจะสวยได้เนี่ยนะครับ
เออ
อืม
คือลงรองพื้นด้วยอะไรด้วยและเดี๋ยวนี้ผู้หญิงบางคน
ค่ะ <laughs> ลงรองพื้นด้วยอะไรด้วยเขาก็ลงทั้งนั้นแหละตัวเองก็แหม
อ่า เอาละฮะ
บูมไม่ลงบูมไม่ลง
เออเหรอ
บูมนี่แค่ทาแค่
วันนี้
ไม่แต่พวกเราต้องทำงานหน้าจอไง
แป้งอย่างเดียว
พี่ไก่ก็ไม่ลงพี่ไก่ก็ไม่ได้ลงรองพื้น
พวกเราก็ต้องแต่งเยอะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากเป็นผู้หญิงดีเลยมาไม่ทัน
มาสาย
มาไม่ทันวันนี้
อ๋อ แล้วแบบ คือบางคนนะครับบางคนผมเคยเจอเคย
ไม่ลงกูไม่ชอบลง
ขา
เจอผู้หญิงรองพื้นผิดเบอร์อย่างเงี้ยครับผม
เหรอ
ใช่ฮะผมผม
ขาววอกเลย
อ่าไม่ขาวครับเทาฮะ
ตายแล้วมีด้วยเหรอคะ
คือคือคือแบบไปออกงานแล้วแบบโอ้โหผู้หญิงแบบยืนเชียร์อยู่หน้าเวทีแบบว่า
หน้าเทา
ผมก็แบบอดไม่ได้เป็นผู้ชายปากเร็วด้วยครับโอ้ยขอโทษนะครับนี่ลงรองพื้นเบอร์อะไรครับตัวเทามาเลยอย่างเงี้ย
เออ
แซวเขาด้วย
ผมก็แบบก็แซวแซวเลยอย่างเงี้ยครับ
นี่แต่จริงๆอ่ะผู้หญิงหลายๆคนนะมีความรู้สึกว่ายิ่งแต่งหน้าเยอะยิ่งสวยยิ่งเด่นแล้วทำไมมันไม่ดีตรงไหนอะคะ
เออเออ
คือมันไม่ดีตรงนี้พี่นีน่าสมมุติว่าเราเห็นผู้หญิงแต่งหน้า
ฟังนะพี่เออ
สวยๆนะฮะสวยๆนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยอุ้ยผู้ชายก็มองเพลินพริ้มมีความสุขผู้หญิงสวยอุ้ยขนตา
เออ
เออ
เต็มตาโตโอ้โหมาแบบน่ารักเลย
จ้ะ เออ
แต่พอล้างหน้ามาสิครับมันตกใจตรงนี้แหละ
แปว
อ๋อ
มันเป็น feel แบบตกใจตรงนี้ อันนี้คือประสบการณ์ตรงคือรุ่นน้องครับรู้จักกันมาแบบนานมากเราก็แบบไป
ค่ะ
hang out ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มานอนด้วยห้องนอนห้องเดียวกันหลายคนนะฮะ
อืม อืม
ตื่นมาปั๊บคือผมเนี่ยต่อให้ไป hang out ไปดื่มอะไรก็ตามทุกครั้งยังไงต้องกลับมาอาบน้ำสระผม
ล้างหน้าไหมเออ
ล้างหน้าทุกอย่างสระผมด้วยนะฮะ
เออเออเออ
แล้วแบบนอนเราก็ต้องไดร์ผมให้แห้งใช่ครับหลับไปเลยเราเต็มที่เราแบบว่าไปใช้ชีวิตมาแบบหนักแล้ว
มันจะได้หลับให้สบายเนาะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายสะอาด
แต่ผู้หญิงเราครับผมโอ้โหตื่นมาครับขนตาไปอยู่ที่คิ้วคอนแทคไปอยู่ข้างตาครับ
โอ้ ย
ผมแบบ
นี่เรื่องจริงเลยใช่ไหม
เรื่องจริงครับเรื่องจริงๆแล้วแบบ
พี่เนียน
ล้างหน้าออกมานี่ผมบอกว่าเป็นรุ่นน้องผมนะครับ
เออเออ
ยาย ต้องเรียกคำว่ายายเลยครับผม
ยาย อืม
ก็เลยแนะนำว่าแต่งหน้าตลอดเวลา
หรือถ้าไม่งั้นก็ช่วยเอาอะไรออกไปให้หมดเถิดตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมเออเออ
ใช่ครับให้เราแบบรู้สึกชินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าอ่อนๆพอ
ครับ
ค่ะ
นะครับนะว่าแบบคือต่อให้เคยแต่งหน้าหนักมายังไงก็ตามอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งแบบคุณกลับมาสู่แบบแต่งหน้าแบบเบาๆเดี๋ยวยังไงผู้ชายก็จะชินสายตาเราก็จะเห็นความสวยของเขาที่แบบมันออก
อ๋อ
เออ
มาแบบนี้
พูดคล้ายๆการฉีดน้ำหอมเนาะตัวเองเนาะ
เนาะ
เวลาฉีดหนักๆมือเข้ามันกลิ่นชินกลิ่นตัวเองไงปรากฏเดินมาห้าร้อยเมตรคนได้กลิ่นแล้วเงี้ยแต่งหน้าเหมือนกันใช่ไหม
ใส่เต็มที่
อ๋อ
ใช่
ยิ่งพอแต่งหนักๆมันก็ชินชินชินใช่ไหม
ใช่นะผมว่า
ต้องคิดถึงใจคนเห็นตอนไม่แต่งบ้างอะเนาะ
อ๋อ อะไรอย่างงี้เนาะ
ว่ามันจะต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่สะดุดสุดผมส่วนใหญ่จะเจอผู้หญิงแบบถ้าสมมติว่าแต่งหน้าจัดมาเลยก็ตามเงี้ย
ใช่ไหม
ค่ะ
สะดุดที่สุดเวลาไม่แต่งคือริมฝีปาก
ทำไมอะคะ
เป็นไง
มัน
แห้งเป็น
หรอมัน
ซีด
ขุย
ซีดๆใช่ไหม
แบบแบบซีดอะครับซีดครับรู้สึกสงสารเลยอะครับ
อ๋อจริงๆ
นางป่วยมาหรือเปล่าเงี้ยเนาะผู้ชายคงคิดว่าป่วย
ป่วยหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะจริงๆเป็นไหมฮะผมผมผม
มา อ๋อ
เป็นพี่หน้าไปไหนเวลาไม่แต่งหน้าค่ะไม่ไม่สบายมากไหมครับผมช่วยประคอง
เป็นเพราะริมฝีปากด้วยหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เปล่าเลยค่ะพี่ปกติดีทุกอย่างเพราะเขาเห็นเราหน้ามีสีสันไง
แต่งหน้าตลอด
ครับ
น้องบอมบอกพี่นีน่าก่อนเข้ารายการบอกว่าผู้หญิงประเภทหนึ่งที่กลัวจริงๆเลยอ่ะกลัวมากเลยพี่นีน่าจู้จี้
คือ
เออ
คือผมว่าผู้ชายทุกคนนะฮะ
ยังไงครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายจู้จี้เพราะฉะนั้นแบบบางครั้งเนี่ยคือผมมาอยู่กับพี่สาวสามคน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนจะมีอารมณ์แบบจู้จี้แบบ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยจูจี้เฮ้ยทำตรงนี้สิเฮ้ยทำไมแบบเก็บของไม่เป็นระเบียบนี่ชี้ละปึ๊บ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 เพราะผู้หญิงแบบมีหน้าที่แบบดูแลทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่สาวผมก็ทำให้หมดเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งไอ้การที่เราไปทำความเดือดร้อนให้เขาเนี่ยเขาก็จะมาจี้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 เราเสร็จเต็มที่เพราะฉะนั้นบางครั้งที่สมมติว่าผมไปเจอผู้หญิงข้างนอก
ครับ อ๋อ อ่า
อืม
หรือว่าไปเจอใครก็ตามสมมติว่าเราคบใครก็ตามอะไรเงี้ยผู้หญิงก็จะมีความเป็นระเบียบในส่วนของผู้หญิงตรงนี้ซึ่งจริงๆมันเป็นข้อดีครับของผู้
อ่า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 
ค่ะ
หญิงนะในเรื่องของความเป็นระเบียบแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนมากเขาก็ไม่ได้ชอบความจู้จี้มาก
อื
อ๋อ
ใช่ไหมครับนะบางครั้งจู้จี้เกินไปมันก็
ม
อึดอัด
มันก็อึดอัดแต่ว่าผมผม หลายครั้งนะครับที่ผมรู้สึกได้ว่าผู้หญิงก็มีความอดทนในอย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าผู้ชายก็โดนจู้จี้ไปอย่างเงี้ยฮะผมบอกพอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอย่าจู้จี้เลยอย่าบ่นเลยอย่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผู้หญิงก็บอกว่าเอองั้นฉันไม่ไม่บ่นงั้นงั้นฉันไม่บ่นฉันไม่จู้จี้ไม่สนใจเธอละเออเรารู้สึกว่าเออก็ดีขึ้น
ไม่สนใจแล้วนะ เออ เออเออ
นะฮะก็รู้สึกดีขึ้นแต่ยังไงผู้หญิงก็ยังจู้จี้อยู่เหมือนเดิม
ไม่แต่ถ้าไม่
เออก็อดไม่
ก็ยัง
สนใจเลยเราชอบเหรอคือแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไร
ได้อ่ะ
สุดท้ายทำจริงก็ไม่ชอบ
อย่างเงี้ย ใช่ไหมเออ
นะฮะก็ไม่ชอบอยู่ดีเราก็ชอบแบบใช่
มีบ้างนิดหน่อยพอเป็นเสน่
อะไรอย่างนั้น
น้อยๆพอ
ใช
ห์
ประมาณ
แล้วสรุ่ปชอบแบบไหนอะคะ อันนี้ก็ไม่ชอบอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้น้อยไปอันนี้มากไปสรุปชอบแบบไหน
คือจริงที่ผมพูดมาเนี่ยชอบให้อยู่กลางๆแบบพอประมาณ
อ๋อ ทางสายกลาง
มีทุกอย่างได้แต่มีแบบว่า
ใช่ครับผม
อืม
นิดๆกำลังพอดีไอ้ตรงจุดนั้นแหละบอมรู้ไหมว่ามันยากที่สุด
ใช่ครับผม ที่จะทำได้ใช่ไหมฮะ
ถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าความพอดีของผู้ชายแต่ละคนมันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหน
ใช
เออ่
แต่สุดท้ายเป็นตัวของตัวเองไหม
อืม
อืม
ดีป่ะสมมติ
ดีดีฮะดี
สมมติพี่เป็นคนขี้บ่นอย่างเงี้ยพี่ก็เป็นขี้บ่นเป็นตัวของตัวเองบอมใช่แต่รองเท้ามาวันนี้เธอขัดมาเล่นเล่นรองเท้าถุงเท้านี่เสื้อเด็ด
งั้นก็อยู่คนเดียวไปแล้วกันนะคะ
ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องปล่อยให้
เงี้ย
มันอยู่
เขาเป็นตัวเองสบายๆบ้าง
จริงๆแล้วการปรับจริงๆแล้วก็คือธรรมชาติดีที่สุดแหละครับนะฮะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่ามันอยู่มันอยู่ได้ด้วยคนเราจะจะอยู่ด้วยกันจะชอบกันจะอะไรกันด้วยกันเนี่ยมันอยู่ที่การปรับนั่นแหละผมว่า
ใช่คือมันต้องจูนกันน่ะ
อืม
คลิก
ใช่ครับ
จริง
กันเนาะ
ผู้หญิงเป็นแบบนี้แต่ผู้ชายบางคนอาจจะชอบผู้หญิงแบบนี้ก็ได้อะไรแบบ
ใช่มันต้องคิด ใช่ครับ
ใช่
นี้คือก็แล้วแต่
อย่างผมอย่างผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบผู้หญิงเจ้าชู้
อ๋อ
เนาะ
ชอบผู้หญิงเจ้าชู้
นี่แหละ
หมายถึง
สะบัดผม
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวก่อนหมายถึงว่าเจ้าชู้จริงๆเหรอ
เลย
เจ้าชู้จริง
คะหรือทำเป็นเจ้าชู้
เฮ้ย
ๆชอบเจ้าชู้
ยังไงคะ
เออ
จริงๆชอบผู้หญิงเจ้าชู้จริงๆผมชอบผมชอบ ชอบเล่นเกมอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยเอาเหรอ
เหมือนแบบสมมุติว่าเป็นการไล่จับแฟน
อ๋อ
แล้วไล่จับผิดแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เฮ้ยเหรอ
ผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเจ้าชู้คือผู้หญิงที่มีเสน่ห์เพราะนั้นผมจะรู้สึก <laughs> พราวมากที่แบบเฮ้ยมีผู้ชายคนนี้เข้ามาจีบแฟนเราไอ้คนนี้เข้ามาจีบแฟนเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่หึงเหรอ
แต่คุณต้องรู้นะหึงครับหึงแต่คุณต้องรู้นะครับว่าเราผมคือเบอร์หนึ่ง
หึงอ่ะหึงด้วย
ค่ะ
แต่หมายความว่าหมายความว่าผมคือเบอร์หนึ่งแล้วแล้วแบบแปลแปลว่าคนอื่นมีเบอร์สองเบอร์สามได้อย่างเงี้ยเหรอคำว่าเจ้าชู้คือคบคนอื่นได้เลยเหรอ
คือจริงๆอาจจะเป็นกิ๊กก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
เป็นกิ๊กเขาเขาโอเคเหรอ
ผมยอมให้เป็นกิ๊กแต่ว่าถ้าผมจับได้คุณต้องเลิกนะ
เหรอ
อ๋อ
ใช่
มันเป็นอย่างนี้บุมเข้าใจแล้วคือ
มันทำให้อะดรีนาลีนในการคบกันสนุกสนานขึ้นฮะ
ใช่ไม่ว่าคุณอ่ะจะไปคบกับใครจะไปแอบคุยอะไรยังไงก็ตามแต่ฉันน่ะคือเบอร์หนึ่งนะแต่ถ้าฉันรู้สึกว่าฉันไม่ใช่เบอร์หนึ่งอ่ะฉันก็จะไม่อยู่นึกออก
อ๋อ
อืมใช่ครับ
มาแต่ยังไงก็ตามฉันก็เป็นเบอร์หนึ่งบูมก็เป็นผู้ชายจะยังไงก็ได้แต่ถ้าฉันต้องเบอร์หนึ่ง
นี่ครับผู้หญิงน่ากลัวครับผม
เออ
ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวครับ
จะยังไงก็ได้แต่ฉันเป็นเบอร์หนึ่ง
เหรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเขามีกิ๊กได้ไหม
ถ้าถ้าจับได้ต้องเลิก
อ๋อ
แต่จะไปนู่นนี่นู่นนี่ตอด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 ยังไงก็ได้
อะไรครับต่อต่อครับบูมครับ
ไปแบบไปคุยอ่า
อ๋อไปคุยไปแบบนี้
ยังไงก็ได้แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามบูมโทรคือบูมเบอร์หนึ่ง
ครับ
อ่าเข้าใจ
อ้าวแต่เมื่อกี้บอกว่าจับได้ต้องเลิกแสดงว่า
เข้าใจ
ต้องคือหมายถึงว่ามีแต่ห้ามรู้อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่แบบจะยังไงเออปิดหูข้างหนึ่งปิดตาข้างหนึ่ง relationship มันจะรอด
อ๋อ ค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้เขาวัยเดียวกันเขาคุยกันรู้เรื่อง
กำลังจะบอกเลยว่าเป็นวัยเดียวกันและเห็นไหมว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่านิยามของผู้ชายไม่เหมือนกันนะ
นะ อืม
นิยามของบอมที่บอกว่าผู้หญิงมีเสน่ห์เท่ากับเจ้าชู้เห็นไหมแต่บางคนอาจจะบอกผู้หญิงมีเสน่ห์เท่ากับความฉลาด
ค่ะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยคือนิยามไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็อยู่ที่คู่คลิกกันอะและนี่วัยเขากำลังแบบตื่นเต้นกับการไล่ล่าความรัก
ม อ๋อ อ่าใช
ไม่ไม่หนูหนูไม่น่า
่
เออ
แล้วหนูจะคานแล้วเนี่ยทุกวันนี้
เอออุ้ยยังยี่สิบกว่าเอง
ยัง เออแต่ถ้าเกิดเป็นวัยพวกเราที่จะมีครอบครัวแล้วอย่างนี้ไม่ใช่ไม่สนุกเลยค่ะ
ค่ะใช่
อืม
เออ
อย่างนั้นก็ไปตามแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบคลาสสิกดีกว่า
เออ
หนูรู้มาหนูรู้มาว่าพี่นี
หนึ่งต่อหนึ่งแบบนั้นดีกว่า
หนึ่งต่อหนึ่งฮะ
น่าเนี่ย แอบเป็นคนขี้หึงมา
อะไร พี่หน้าเหรอไม่มีไม่เคยเห็น
เนื้อของคนนั้นเล่า
เออ
หึงเหรอครับพี่หน้าหึงยังไงครับ
ไม่ไม่หึงเขาเรียกว่ารักมาก
เอ้
อ๋อ
ย
เดี๋ยวนะก่อนก่อนจะคุยกันต่อโปรดฟังเสียงหัวเราะพี่นีน่าแล้วค่อยคิดว่าจะคุยอะไรกันต่อเมื่อสักครู่พอบูมพูดจบพี่นีน่าหัวเราะ
ไม่หึง ไม่หึงไม่หึงแค่รักมากใช่ไหมคะแหมสามีเราเราก็ต้องรักเนาะ
ใช่พี่นาเราเข้าข้างตัวเองเราก็เหมือนตัวเองแหละใครจะพูดไงไม่ต้องสนใจจับได้ค่าอย่างเดียว
โอ้ย
ฮะ
อันนี้แหละน่ากลัวกว่า
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโหดเลยค่ะ
เหรอคะ
ครับ
ไม่หึง
ยิ่งยิ่งกว่า
ผม
แล้วใช่ไหมเออ
หึง อาทีนี้นิดนึงก่อนจะเข้าเรื่องบันเทิงนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คะแบบผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าเป็นอุดมคติในอุดมคติของผู้ชายเลยอ่ะอยากจะมีแบบไหน
เออ
พูดถ้าถ้าส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ผมผมอย่างที่บอกผมอย่างที่บอกก็คือผมชอบผู้หญิงเก่ง
ค่ะ
อืม
แต่ก็พอประมาณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ผมชอบผู้หญิงพูดเก่ง
อืม
เห็นไหมว่าพูดเก่งปั๊บถ้าคุณมีกลิ่นปากผมก็ไม่เอา ถูกไหมครับนะเพราะเราต้องคุยบางครั้งเราคุยกันแบบชวนกันคุยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีเฮ้ยวันนี้เราทำอะไรกันดีอะไรอย่าง
พูดเก่งแล้วปากหอม
อืมอืมอืม
เงี้ยเอาแบบพอประมาณเป็นการแชร์กันได้
เดี๋ยวนะ
อ่า
แล้วพูดเก่งกับพูดมากเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับผม
เป็นยังไงเป็นยังไง
เออเออ
ถ้าพูดมากก็คือเมาส์อ่ะสำหรับผมนะผมจะไม่ค่อย
เออ
เออ
ชอบผู้หญิงเมาส์ครับบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเห็นไหม
สมมติว่าผมนั่งกันอยู่นั่งกินข้าวกันอยู่แล้วแบบมีผู้หญิงเดินผ่านหรืออะไรก็ตามถ้าผมมองผู้หญิงคนนี้แบบเออผู้หญิงคนนี้ก็สวยดีอ่ะสักพักผู้หญิงคนนี้ก็จะแย้งเห็นจะสวยเลยหูหน้าก็ศัลยกรรมอู้ดูดิหูแล้วหน้าก็ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยนั่นสิตูดใหญ่ใหญ่ เออ อะไรอย่างงี้ ไม่เห็นสวยเลยเนาะคิดว่าสวยเหรอ
แต่แฟนเราคือใส่มาแบบเป็นผู้หญิงมัธยัสถ์คือยัดมาทางหน้าเลยนะครับ ครับผม
ตัวเองก็ยัดมาสเต็ปแบบไปว่าเขา
แบบว่าแบบถามถามว่าเธอเธอเธออย่าว่าเขาสิอะไรอย่างเงี้ยอย่าเมาเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วรูปร่างล่ะจำเป็นต้องดีไหม
ผมชอบผู้หญิงหุ่นดี
อืมแล้วหน้าต้อง
อ๋อ
นะครับ
perfect ไปตลอดไหมคะ
ไม่ต้องเป๊ะมากครับขอสวยเดี๋ยวนี้ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสมัยใหม่ศัลยกรรมเต็มเลยแต่ว่ามันคือเรื่องปกติเพราะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ศัลยกรรมกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ขึ้นมา
อืม อื
อื
อืมเข้าใจ
ม
มสุดยอด
จ้า
สวยแล้วคุยกันรู้เรื่องก็พอละแต่ว่าไม่ต้อง
ครับผม
ค่ะ
ถึงขนาดสมบูรณ์แบบ
จ้า
ครับ
เนาะ
จ้าจ้า
อ่ะอ่ะมามามาเรื่องละ
ครูสั่งแล้วย้ายย้าย
นั่นแหละดิเคาะเคาะ
ย้ายหัวข้อด่วนย้ายหัวข้อด่วน
อะไรครับผมข้ออะไรกันเหรอครับผมฮะคนไหนครับผม
มาเรื่องมาที่เรื่องละครกันบ้างดีกว่าเลยนะ
ครับ
อ่า
คะก็จะเห็นบทบาทอีกหนึ่งบทบาทเป็นเหมือนกับคู่หูกัน
ครับ
อ่า
ครับ
ใช่ไหมมีชื่อเอ่อคัตสึกับเซกิอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลาอันนี้ดูบ้างไม่ดูบ้างนั้นเด็กเขาละสายตาบุมเหลือเกิน
ครับ อืม ทำไมอะบูม
ฟังเขารู้เรื่องด้วยเหรอเขาพูดอะไรอ่ะ
เออพูดอะไรเมื่อกี้
ดูบ้างไม่รู้บ้างก็นะเดทละใส่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็พูดแบบนั้นเลยไม่แต่ต้องถามก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเรตติ้งความแรง
อ่า
กับเรื่องนี้ใช่ค่ะ
สำหรับละครใช่ไหมครับตอนนี้เป็น part ของรอยฝันตะวันเดือดเรียกได้ว่า ดีครับไปไหนมาไหนเนี่ยนะฮะคนถ้าถ้าตัวผมเองเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ก็คนจะเรียกว่าเซกิ นะครับนะฮะแล้วคนก็จะพูดถึงว่าอุ้ยเนี่ยชอบโซเลียชอบละครเรื่องนี้จังเลยชอบรอยฝันตะวันเดือดจังเลยนะครับนะสังเกตดูนะครับว่าผมสองคนคัตสึกับเซกิจะเป็นตัวยืนครับของเรื่องนี้
ครับครับอ๋อยืนจริงๆ
ยืนอย่างเดียวครับผมนะฮะแล้วก็ประตูบ้งประตูบ้านเนี่ยนะฮะผมจับมาหมดทุกบานแล้วครับ
เออ
เปิดปิดให้โซเลียวตลอดเวลานะครับนะฮะสังเกตดูก็แบบเต็มที่มากนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนเขาจะเป็นคู่จิ้นอย่างเรื่องแรกก็จะเป็นมาริโอแต้วใช่ไหมครับนะฮะเรื่องนี้รอยฝันตะวันเดือดก็จะเป็นณเดชน์ยาย่าก็จะเป็นคู่จิ้นกันไปตอนนี้ล่าสุดนะครับมีเป็นคัตสึเซกิเป็นคู่จิ้นกันครับ
ค่ะ อ่า อาหา
เป็นคู่จิ้นใหม่นะ
เป็นคู่จิ้นใหม่ครับผมนะฮะ
อ๋อก็คู่กันตลอดจริงนะ
เห็นก็บอกว่าทำไมชอบปล่อยให้โซลิวโดนทำร้ายคะมันก็ยืนทำหน้าขมึงกึงแบบว่าดูน่ากลัวแต่พอเอาเข้าจริงแล้ว
อยู่ตลอดครับ
เอาตัวรอดทุกที
ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตระกูลของเราเนี่ยนะครับมีองครักษ์เยอะมาก
อืม เออจริง
เพราะฉะนั้นเราแบ่งฝ่ายแบ่งหน้าที่กันไปนะครับนะผมเนี่ยยืนยืนยืนคอยเปิดประตูประตูอยู่ด้านหลังนะฮะคอยประกบหลังอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่เดินหน้าเนี่ยก็ต้องรับไปก่อนสิครับ
ค่ะ เออ
จะให้คนข้างหลังแบบไปตีล้อมกรอบไม่ได้
เออ
นะครับนะพอข้างหน้าแบบสู้ไปเต็มที่นะครับฝ่ายตรงข้ามก็แบบล้มหมดแล้วสุดท้ายคือใครเจ็บเราก็เอากลับบ้าน
สรุปหน้าที่หลักคือเปิดประตู
อ๋อ
ใช่เอาเฮ้ยไม่ใช่สิ ก็หลายอย่างนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนะฮะการลบคำครหาทุกอย่าง
อ๋อเหรออ๋อโอเค
อ่า
ทุกคนจะได้เห็นว่าคู่คัตสึและเซกิเนี่ยนะครับมีความสามารถเก่งขนาดไหนอ่าผมพูดเลยครับผม
คู่จิ้นนี้ อ่าต้องรอต้องรอ
เห็นภาคแรกนะครับรอยรักหักเหลี่ยมตะวันนะครับเห็นทาโร่เก่งๆเสียสละแบบนั้นนะครับ
เออ
ค่ะ
โอ้คัตสึเซกิผมบอกได้เลยนะครับว่า
ว่า
ไม่เก่ง
สู้ไม่ได้เลยค่ะอะไรอะ
โอ้ยไม่ได้สู้ครับผมสู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหทำไมคัตสึกับเซกิเก่งขนาดนี้นะครับ
โอเค
เออ
พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผู้ชายผมโม้อีกนะครับต้องคอยติดตาม
ดูไปเถอะแล้วจะรู้ว่าโม้กว่านี้เออเอาอย่างนี้
เออ
ไม่นะครับผม
เป็นยังไงมาร่วมงานกับช่องสามเรื่องแรกเป็นละครที่แบบว่าทุกคนจับตามองขนาดนี้สุดๆเลย
จริงๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
อืม
รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีใจฮะตั้งแต่ตอนแรกที่แบบที่ที่ค่ายโทรมาแล้วก็แบบผมก็รับเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับผมนะก็แบบว่ามันมีโอกาสผมก็เล่นน่ะตอนแรกไม่รู้หรอกครับนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพีเรียดด้วยแล้วดูนะครับว่าการนั่งแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ต่อให้เขาเขาเขาสู้เขาฟันกันไปเนี่ยนะครับผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าผมจะต้องแบบว่ามาเจอวิบากกรรมในการนั่งคุกเข่านะครับให้ปวด
อ๋
เออ
เข่าปวดขาอะไรกันอย่างเงี้ยฮะทรมานมากแต่ว่าก็สนุกมากครับ
อ ทั้งหมดคือโอกาสของเธอมันคือจังหวะเวลาที่เธอต้องมาแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ ใช่
ใช่ครับผมนะฮะโอกาสต่อไปผมก็ยังรออยู่นะครับสำหรับช่องสามนะ
โอ้
แหม
ครับผม
สุดยอด
ใช่ครับ
อ้าวค่ะ
เออเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องบอมมากจริงๆมีคำถามอีกเยอะแยะเลยที่เราอยากจะถามหนุ่มหล่อ
ครับผม
ค่ะ
คนนี้นะแต่พอดีหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะคะน้องบอมกันตพัฒน์เพิ่มพูนพัชรสุขสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ะ
และสวัสดีค่ะ
คุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น่า
เออ
เอาละเอาไว้ไปตอบกันส่วนตัวเมื่อมีเวลา
อันนี้
แต่ไม่ใช่พี่ช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องนี้ไหมบอม
เรื่องอะไรครับ
เมียถูกเสมอจำนิยามคำใหม่เมียถูกเสมอคุณห้ามพลาดข่าวนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเมียถูกเสมอค่ะ
อืม
นี่น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุดไหม
โหดสุดเลย
เลวไหล
ขอบอกว่าสาวๆที่ไปร้านสะดวกซื้อมาเกิดความรักจากการทำงานร่วมกัน เกิดจากความใกล้ชิดและคุ้นเคย